สวัสดีครับ เฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้รีวิวตรงนี้นานมากครับผมนานแบบน่าจะหลายเดือนเลยครับ ครับ นานมากๆเลยครับผมครับ วันนี้ก็มาดูพามาชมกันอีกครั้งนึงนะครับผมตอนนี้ก็ รกหมดแล้วนะครับแต่ว่า ไม้อะไรต่างๆผมก็มีมากขึ้นนะครับผมครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับส่วนไหนที่ไม่ได้ใช้ก็เอามาตั้งไว้ที่นี่อันไหนที่ใช้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับครับ ก็มาดูกันนะครับผมครับว่า ชุดนี้ก็ยังเป็นเตาตำเสาเหมือนเดิมนะครับผม ครับอันนี้ที่ได้เพิ่มเติมมานะครับผม นี่เป็นชุดนี้นะครับ นี่ครับ ก็มีเป็นแผ่นนาคบุตรนะครับผมแล้วก็มี ที่เป็นเสาที่เป็นต้นที่เป็นกิ่งอะไรครับต่างๆก็จะเป็นไม้หยีนะครับครับที่ส่วนมากครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นนาคบุตรนะครับผมมันก่อนที่ผมไปหาริมคลองนะครับ ครับ ต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นไม้หยีนะครับผมครับ นี่ก็เป็นไม้หยีซะโดยมากนะครับผมครับ นี่ก็จะเป็น ไม้ขนุนนะครับผมต้นนี้เป็นไม้ขนุนครับ นี่ครับ เรียกว่าต้นๆแบบ น้ำหนักเยอะมากครับอันนี้ต้องใช้รถทุกไม้ยางครับขนกลับมาครับ ใช้สามล้อพ่วงนี่ไม่ไหวแล้วครับผม ก็มาดูชิ้นใหญ่นะครับผมที่ผมเอาขึ้นมาจากคลองวันก่อนนะครับที่เป็นนาคบุตรนะครับ นาคบุตรนี่ผมได้ขายไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตอใหญ่นะครับ นี่ครับปอนใหญ่ ครับ ปอนใหญ่นี้นะครับหน้ากว้างน่าจะประมาณสัก2 เมตรกว่านะครับยาว1.9 เมตรนะครับผมที่ผมเคยวัดครับ อันนี้ก็จะเป็น เก้าอี้แบบนอนได้เลยนะครับผมครับ ขนาดใหญ่มากตอนนี้ผมยกขึ้นมาจากคลองก็หลายวันนะครับกว่าจะเอาขึ้นมาได้แล้วก็ อันนี้ต้องใช้รถทุกไม้ยางแล้วก็ต้องใช้ สลิงลอกนะครับ ยกขึ้นมาบนรถนะครับถึงจะเอากลับมาได้ ครับหนักมากแล้วก็ ใหญ่มากนะครับผม นอกจากนั้นก็จะมี พวกเสาอะไรต่างๆครับผมที่เป็นแกนไม้นะครับผมนี่ครับก็จะเป็นตำเสาบ้านครับ ส่วนนี้อันนี้ก็จะเป็นตำเสาครับนี่เป็นทั้งต้นเลยครับผมตำเสาทั้งต้น ข้างนึงก็เป็นตำเสานะครับผม นี่ครับก็เป็นตำเสาบ้างไม้อื่นๆบ้างนะครับสะสมรวมกันไป นี่ก็เข้าหน้าแล้งแล้วนะครับผม ฝนก็ไม่ตกแล้วครับ ก็น่าจะมีโอกาสได้มาทำเฟอร์นิเจอร์ทำชุดโต๊ะชุดเก้าอี้ขายกันต่อนะครับผมก็ ช่วงที่น้ำเยอะนะครับฝนตกเยอะก็ไปหาตอไม้รากไม้มานะครับผม ก็มาสะสมไว้ นี่ก็เข้าหน้าแล้งก็เริ่มทำได้นะครับผม ครับก็ท่านใดสนใจชิ้นไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับไม้มีเยอะจะต้องการเป็นเสาหรือว่าเป็นแผ่นหรือว่า จะเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์รากไม้ตอไม้หรือจะเป็นเก้าอี้อะไรต่างๆก็มีเยอะนะครับผม ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ วันนี้แดดดีนะครับผมน่าจะฝนไม่ตกแล้วครับ ฝนน่าจะหยุดหลายวัน ก่อนหน้านี้ตกอยู่หลายวันเหมือนกันครับผม ก็ช่วงฝนตกก็เป็นโอกาสที่จะได้เห็นตอไม้ผุดขึ้นมานะครับ ครับ โอเคนะครับยังไงก็ลองติดตามกันต่อนะครับว่าจะได้ชิ้นงานเป็นอะไรบ้างครับ จากไม้ที่มีนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันที่ร่วมคอมเมนต์กันนะครับ ครับก็ได้ความรู้ใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ